ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแบบเพิ่งตื่นเลยนะ อันนี้ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะออกไปข้างนอก แต่คือสีผมเรามันไม่โอเคเลย มันเฟดหมดแล้วนะคะ ก็เลย เดี๋ยวจะลองมาย้อมผมด้วยสิ่งที่มี ซึ่งสิ่งนั้นก็คือเจ้าสิ่งนี้ค่ะ ยาม่วงนั่นเอง โอเค ซึ่งยาม่วงอะเราว่ามันเป็นเบสิกเนอะแบบว่าทุกคนต้องเคยลองแล้วแหละ แล้วทีนี้เราก็เลยอยากจะมาลอง ย้อมดูแล้วมาดูกันว่าแบบสีมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือพื้นสีผมเนาะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวลองทำดูว่าแบบมันจะได้ไหม มันจะแบบไปข้างนอกมันจะโป๊ะไหม ค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์สำหรับวันนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรก็มีครีมนวด แล้วก็ยาม่วงนะคะ แล้วที่สำคัญก็ต้องมีถุงมือเนอะ เพราะว่ายาม่วงนี่คือติดมือสุดๆ ในเรื่องของอัตราส่วนนั้นบอกเลยว่าเรามั่วนะ คือเราก็แบบกะกะเอาอะ คือผมเรามันสั้นเนอะ เราก็เอาเท่าที่เราพอใจประมาณว่าแบบ ไม่พอก็เติม เพราะว่ายานวดไอ้ครีมนวดมันก็เป็นของเรา อุ๊ย เราจะเทแล้วนะอันนี้ เอาแค่นิดเดียวเราไม่ได้อยากให้มันเข้มมากอะค่ะ แบบเราจะใส่เปอร์เซ็นต์สีม่วงแค่นิดเดียวเพื่อนๆ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมครีมนวดไปอีกหน่อยนึง เพราะว่าไม่งั้นมันจะดูเข้มเกินไป เราอยากได้แค่แบบว่าเป็นม่วงแบบว่าพาสเทลพาสเทลเนาะ ค่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวคนส่วนผสมเนาะให้เข้ากัน ให้แบบว่าครีมนวดกับสียาม่วงเข้ากันนะคะ นี่พอเราผสมจนได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลงที่ผมกันเลยค่ะ
จันนี่ค่ะสีผมที่เราย้อมจากยาม่วงเนอะนี่ออกมาสวยอยู่นะเพื่อนๆ แต่ก็มีความแอบด่างบ้างบางจุดนี่ อุ้ยตรงเนี่ยเราชอบมากตรงเนี้ยที่เราทำไฮไลท์ครั้งเก่าๆไว้ที่เรากัดไว้อะเนาะดูดิสีเขาม่วง น่ารัก ประมาณนี้ค่ะลองไปทำกันดูนะคะง่ายมากอุปกรณ์ก็ใช้แค่นิดเดียวเอง ลองดูค่ะ